เราอยากจะมีปัญญาเราอยากจะมีความเข้าใจเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิต เพื่อเราจะนำไปใช้ในการทำงานเพื่อเราจะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตโดยประสบการณ์ของผมเองมี 3 ประการด้วยกันที่จะช่วยทำให้เรามีปัญญา มีความเข้าใจที่ดีที่มากยิ่งขึ้น ประการที่ 1 ก็คือว่าเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ บางครั้งเราคิดว่าเรารู้พอแล้ว เราคิดว่าสิ่งที่เรามีอยู่เป็นประสบการณ์เป็นความรู้ที่เราได้เรียนมา เรามีความรู้พอแล้วแล้วเราปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราปิดใจแล้วเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ เราก็ไม่ได้ความรู้ใหม่ ๆ เข้ามา เราก็ไม่ได้มีปัญญาใหม่ ๆ เข้ามา ดังนั้นเองนะครับ การเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ จะช่วยทำให้เราเองมีความเข้าใจมากขึ้น มีปัญญามากขึ้น มีความรู้มากขึ้น การที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วเรานำมาวิเคราะห์คิดพิจารณา และเราสามารถที่จะเอาความรู้เหล่านั้น สติปัญญาเหล่านั้นเข้ามาประยุกต์ใช้ในงานของเรา จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถนำเอาความรู้ความเข้าใจสติปัญญาใหม่เหล่านั้นไปต่อยอด เพื่อจะพัฒนาการลงมือทำเพื่อจะพัฒนาแผนงานของเรา เพื่อที่เราจะไปถึงจุดเป้าหมายที่เราต้องการได้ และประการที่ 2 ก็คือว่ากล้าที่จะถามผู้รู้ บางครั้งเราไม่กล้านะครับที่จะถามคนอื่นนะครับ แล้วรู้สึกว่าโอ้ถ้าเกิดไปถามคนอื่นจะคิดว่า เอ๊ะคนอื่นจะว่าอะไรเราหรือเปล่า เรื่องนี้ไม่รู้แล้วมาถาม การถามผู้รู้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะช่วยทำให้เรานั้นมีความรู้ได้ เพราะว่าเขาเป็นผู้รู้นี่ครับ เราก็ไปถามเขาเพื่อที่เขาจะบอกเราว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรในคำถามที่เราต้องการคำตอบ การถามผู้รู้จะช่วยทำให้เรามีปัญญามากขึ้น การถามผู้รู้จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้น การถามผู้รู้จะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น และเมื่อเรามีปัญญาเรามีความรู้เรามีความเข้าใจ เราสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้เพื่องานของเราจะก้าวหน้าไปได้ และประการที่ 3 เป็นประการที่สำคัญมากเลย กล้าที่จะลงมือทำทำไมประการนี้ถึงสำคัญมาก เพราะว่าการลงมือทำเราจะได้ประสบการณ์ และเมื่อเรานำเอาประสบการณ์เหล่านั้นมา เราสามารถที่จะเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาพัฒนากลายเป็นองค์ความรู้ใหม่ได้ เราจะได้ประสบการณ์และเราจะรู้จักสิ่งต่างๆ ที่เราได้ทำไปนั้น จะพัฒนามาเป็นปัญญาของเราได้ โอ้เพื่อนๆครับ 3 ประการเหล่านี้จะช่วยทำให้เรามีปัญญามากขึ้น จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น และเมื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ ผมคุณชาย พงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ แบ่งปันคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักครับ เพื่อเขาจะไม่พลาดคลิปดีๆ ฟังง่ายๆ แบบนี้ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะทำขึ้นมา และแน่นอนครับทุกๆการกดที่เพื่อนกดให้ผม มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ